ปศุสัตว์เราได้ ยานะยารักษาโรคแล้วก็ยาพวกป้องกันมาให้กับพวกเรานะครับก็ขอแนะนำก่อนนี่เป็นตัวยากลุ่มเป็นสเต็ปนะที่เราพวกเราจะเข้าใจว่าเป็นพวกโคตาเพนอะไรพวกนี้เป็นยาประเภท เรียก long acting คือฉีดระยะยาวนานฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้สามวันนะโดยปกติฉีดแล้วก็ไม่ต้องซ้ำนะครับใช้ในกรณีไหนหนึ่งคือ วัวออกลูกนะถ้าใครคิดว่าออกลูกมามันมดลูกอักเสบช้ำก็เอาตัวนี้ฉีดได้นะครับอัตราส่วน หนึ่งต่อยี่สิบนะ นะ หนึ่งต่อยี่สิบนะครับ คือ สองซีซีก็สี่สิบกิโลก็ประมาณตัวหนึ่งห้ามเกิน วัวใหญ่ไงก็แต่ไม่ห้ามเกินยี่สิบซีซีนะครับวัวเล็กก็ตัวละประมาณซีซีหนึ่งถ้าลูกวัวเกิดนะครับ แล้วก็นี่เป็นยา ลดไข้แก้อักเสบนะครับลดไข้แก้อักเสบเป็นยาที่ที่ดีมากนะครับ ใช้คู่กันนะคู่กัน ออกฤทธิ์ยาวนานเหมือนกันนะกรณีที่โรคตุ่มนะ lumpy skin เนี่ยใครที่เลี้ยงวัวและสังเกตวัวทุกเช้าเนี่ยก็ขอให้ หาเช้าก็คือว่ามีวัวเรา ขนลุกนะขนลุกพองๆเหมือนซึมๆเนี่ยให้เอายาตัวนี้ฉีดเหมือนนี้ครับหนึ่งต่อสิบ ตัวนี้ยังไม่ต้องฉีดนะเพราะว่าไอ้ lumpy skin เนี่ยมันจะเป็นเกิดการอักเสบก่อน แล้ววัวเราก็จะตุ่มก็จะยุบแล้วก็ไม่เป็นรุนแรงนะครับแต่ส่วนใหญ่ lumpy skin นะที่มันเป็นรุนแรงเพราะเรารู้ไม่ทันเรารู้อีกทีแล้วตุ่มมันขึ้นเต็มตัวแล้วเป็นตุ่มใหญ่แล้วช่วงขนพองเราไม่รู้นะครับวันนี้ก็จะให้พวกเรานะครับ แล้วก็ ยา สีม่วงยาทาแผลนะครับใน ในสัตว์ในคนใช้ได้เหมือนกันนะยาเย็นเจี้ยนหรือยาสีม่วงที่ทาเด็กเหมือนกัน นะวัวที่เป็นเป็นแผลเป็นอะไรก็ทาได้นะครับไอ้ตัวนี้คงได้ไม่ถึงขั้นบ้านไหนอยู่ใกล้กันเดี๋ยวเราก็จะให้แล้วก็ไปแบ่งกันใช้